วันนี้จะมาแก้นะครับสำหรับคนที่เต้นเต็มเท้าตลอดนะครับ ไปดูกันถ้าเต้นเต็มเท้าตลอดเนี่ยลักษณะของการเดินและการขยับร่างกาย มันจะไปไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะครับ แต่เต้นได้นะ ไปดูกันนะครับว่าเวลาเราเต้นเต็มเท้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงบล็อกง่ายๆนะครับ ไปดูกันนะครับท่าแรกเดี๋ยวจะมีท่าดิบให้ดูก่อนนะท่าแรกนะครับ Grapevine Zigzag นะครับ Grapevine Zigzag หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ leg curl back ลงไปเอาเป็นค่าง่ายๆก่อนนะครับ leg curl back ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด step double knee นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สุดท้าย baby นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้คุณครูจะเต้นเต็มเท้าแล้วก็บล็อกขวาและซ้าย หนึ่ง รอบให้ดูนะครับ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เลยนะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ วิธี นี้ถามว่าเต้น save ตัวเองไหม save นะครับ save เพราะว่าเราเต้นเต็มเท้าหมดนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนไหวเราจะยังคงไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ ควรจะวิธีเวลาเราทำ grapevine นะครับ มันจะมีจังหวะที่จะต้องแบบใช้ครึ่งเท้า และมีบางจังหวะที่ต้องใช้เต็มเท้า ไปดูกันถ้าเกิดว่าคุณครูเต้นนะครับ ในลักษณะของที่คุณครูเต้นนะครับ ที่ใช้ ทั้งเต็มฝ่าเท้าแล้วก็ครึ่งครึ่งเท้านะครับ ไปดูกันนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ถามว่าช็อตตะกี้นะครับกับช็อตนี้นะครับอันไหนที่สวยกว่านะครับ เราจะดูว่าเรื่องความสวยนะครับกับกับสวยกว่ากับสวยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถามว่าเต้นที่เต็มฝ่าเท้าถูกต้องไหมถูกครับมัน safe นะครับ แต่การเคลื่อนไหวจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าแบบของคุณครูจะเต้นในแบบที่คล่องตัวมากกว่านะครับ เทคนิคนะครับอ่ะไปดูไปฟังเทคนิคกัน เวลาเราก้าวนะครับในการก้าวของ grapevine นะครับคุณครูจะทำเป็นก้าวก้าวมันจะมีจังหวะของการเด้งนะครับ มันจะเด้งเด้งข้อเท้าจะยืดข้อเท้าจะแบบเด้งเด้งนิดนึงนะครับ grapevine ปึ๊บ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 นะครับเราจะใส่จังหวะของการก้าวแบบใส่ลูกเล่นเข้าไปนิดนึงนะครับเป็นจริตนะครับเรียกว่าเป็นจริตเนาะนะครับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับหนึ่ง สองเด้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 งจะขย่มตัวนิดหน่อยแต่จะไม่ขย่มเยอะนะครับเวลาเราทำลงไปเราจะไม่ขย่มเยอะ เราจะยังไม่ขย่มเยอะนะครับเราจะทำแบบสวยๆนะครับขย่มนิดเดียวดึกตึ๊ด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  double knee double knee เวลานักเรียน double knee นักเรียนโน้มตัวไปด้านหน้านะครับโน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงนะครับขาที่ไปด้านหน้าเต็มฝ่าเท้านะครับ step double knee ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาปลายเท้าจิกลงนะครับถ้านึกได้นะปลายเท้าจิกลงนะครับ step double knee step double knee นะครับนี่เด้ง เด้งแล้วเด้ง เด้ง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 ไว้นะครับ double นะครับเสร็จแล้วเวลา march กลับมาคุณครูจะใช้ปลายเท้านะครับเวลาเด้งกลับมาเวลา march กลับมาคุณครูจะใช้ปลายเท้านะครับในการย่ำย่ำย่ำนิดนึงถามว่าไม่ได้ถามว่าไม่ได้ปลายเท้าทั้งหมดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่ว่าแบบใช้ปลายเท้าแค่นี้นะครับเราจะไม่ลงเราจะไม่ลงเต็มเท้าแบบนี้นะครับแค่ครึ่งฝ่าเท้าแล้วก็ทำ baby นะครับ baby เวลาย่ำก็ march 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 นะครับมันจะมีความรู้สึกว่า เราเวลาเราทำเวลาเราใช้ครึ่งแค่ครึ่งฝ่าเท้าแต่ว่ารองเท้าเนี่ยมันจะมันจะแนบกับพื้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันจะไปอยู่ที่ด้านหน้าซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับเราเอาไปปรับใช้ดูนะครับทำได้ก็ลองขยับนะครับลองฝึกฝึกกันดูนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆไม่ต้องรีบนะคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสำหรับคนที่ฝึกเต้นของคุณครูนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ